สวัสดียามเช้าจ้า บ้านฮักแมวสกลนครนะคะ พาเด็กๆมาสวัสสวัสดีทักทายท่านผู้ชมจ้า ก่อนที่จะไปทำงานเช่นเคยนะคะ แม่พรพาน้องๆมา สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านจ้า อากาศดียามเช้านะคะ ลมพัดเย็นสบายค่ะ แต่ว่าพอสายมาก็จะร้อนนะคะ ไปไหนทองดำ ทองดำโตช้าจังเลยลูก <laughs> ทองดำ พี่ปลาเก๋า พี่ปลาเก๋าไปไหนมาล่ะลูกหืม พี่พารวยกำลังแต่งตัวนะคะท่านผู้ชม น้องไข่ขาว คนนู้นแม่มะลิค่ะ นู่นอยู่บนขอนไม้นะคะนะ นะ ดำๆ ท่านผู้ชมเห็นไหม <laughs> ดำมากเกินมองแทบไม่เห็นน้องแมว <laughs> เช้าๆก็ยังมีลมพัดอากาศดีนะคะ พอสายมาสักหน่อยก็ร้อนค่ะ ร้อนมากเลยยามเช้า ช่วงนี้ก็จะเย็นสักหน่อยหนึ่ง คุณยายข้างบ้านไปใส่บาตรแล้ว พอสายมาร้อนมากๆจริงๆค่ะ เอามีน้องหมาวิ่งผ่านไป วันนี้ไม่แวะ <laughs> น้องหมาน่ารักค่ะ น้องไม่ทำอันตรายน้องแมวที่บ้านแม่พรนะคะ อยู่ อยู่คนละมุม ตรงนู้นก็มีนะคะนะข้างๆบ้านนะคะ นู่นค่ะ อันนี้หมีดำนะคะ ตัวใหญ่ๆในน้องหมี ตัวนี้ก็ช่วยมาเหมือนกันนะคะเนี่ย ตัวนี้เป็นแมวจรที่น้องไปอยู่ในบ้าน บ้านของของเพื่อนอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่ง คือบ้านเขามีน้องหมาหลายหลายตัวเขาก็เลี้ยงน้องไม่ได้ เขาเลยให้แม่พรไปเอาน้องมาเลี้ยงค่ะเนี่ยคนเนี้ย เนี่ยหมีดำหมี หมีจ๋า ตื่นแล้วเหรอลูก น่ารักค่ะ ทำหมันแล้วนะคะ น้องหมีดำ ดูบรรยากาศนะคะ โอ้ยน้ำแบบน้ำน้องแมวแม่พรเริ่มลงแล้วนะคะ แม่พรจะเตรียมน้ำให้น้องใหม่นะคะ นะดูทางนี้ค่ะท่านผู้ชม ข้างๆบ้านก็มีนะ นี่จ้า นั่งทำอะไรกัน ลูกจ๋า ลูกจ๋าทำอะไรลูกหืม จ้า <laughs> นั่งเล่นเหรอลูก น้องหอยเดินไปสมทบแล้วค่ะ <laughs> ดู อันนั้นเป็นสุ่ม อ๋อ เป็นสุ่มเก่าของน้องๆค่ะ แม่พรเก็บออกมาโยนเมื่อกี้เนี่ยมันมันพังแล้วนะคะ มันมีปลวกขึ้นแม่พรก็เลยเอามาโยนทิ้งไว้ เขาก็มาตามสุ่มเก่าเขามา สุ่มใบนี้เขารักมากนะคะ ท่านผู้ชม <laughs> โอ้ลูก แม่เอามาทิ้งหนู เสียดายของตัวเองเหรอลูกเหรอ <laughs> พี่แกงส้มพาน้องๆมาเล่นด้วย <laughs> โอ้พี่แกงส้ม พี่แกงส้มนี่เลี้ยงน้องดีนะคะ รักน้องมากค่ะ ดูมีลมพัดด้วยนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เย็นแบบสดชื่นนะคะ <laughs> เหมือนมีไอร้อนมาด้วยค่ะท่านผู้ชม นะ นี่น้องน้องลิงน้องหอย พี่ไข่เน่าแล้วก็พี่พาพี่แกงส้มค่ะคนนี้ ไกลๆก็นู้นก็น้องทองดำจ้ะ ไม่ต้องพากันไปไกลนะลูกนะเล่นบริเวณบ้านเรานี่แหละลูกรู้ไหม นู่นไกลๆนู่นก็มีค่ะเพื่อนๆนู่น นู่นค่ะดำๆอีกคนนึงนะ คนนั้นน่าจะเป็นแม่พุทธซอนนะคะแม่พุทธซอนเนี่ยไม่ค่อยอยู่บ้าน ชอบเลาะตามสวนแล้วก็ไปนั่งอยู่อย่างเงี้ย นู่นค่ะไกลๆเลยค่ะ รั้วฝั่งนู้น พี่ไข่เน่าเล่นสุ่ม สุ่มใบเก่าของพี่ไข่เน่าตั้งแต่พี่ไข่เน่าเป็นทารกนะคะเนี่ย <laughs> หยอกกัน <laughs> พี่ปลาเก๋าพี่ปลาเก๋า พี่ปลาเก๋าไม่ค่อยสบายผอมลงเยอะนะคะ <laughs> น้องคนข้างบ้านจ้ะหลานของคุณป้าที่มาใส่บาตร น้องหมาของน้องน้องหมาชื่อน้องครีมกับน้องด่างนะคะน่ารักค่ะน้องไม่ทำอันตรายน้องแมว น้องครีมชอบมาเล่นกับ แมวของแม่พรสมัยตอนน้องครีมยังเป็นแม่หมาน้อยนิดเล็กตัวนิดเดียวเองค่ะ ดูน้องๆของแม่พรนั่งมอง ทำไมลูก อยากเล่นกับน้องครีมเหรอครีมไม่มาหรอกครีมก็ไปแล้วไปหาพี่ชายเขาแล้ว น้องครีมก็มาครีมไปไหนมา หืม มาเล่นกับน้องแมวเหรอลูก เออ <laughs> น้องครีม น้องครีมน่ารักค่ะท่านผู้ชมแม่พรเห็นน้องตั้งแต่ตัวน้อยๆ ตั้งแต่เจ้าของเอามาใหม่ๆเขาก็มาเล่นกับน้องแมวแม่พรตลอดค่ะไม่ทำอันตรายค่ะ ทางนี้ น้องลิงก็เดินเล่นไป ทางนี้ก็มีอีก อันนี้ป้าสีหมอกนะคะเนี่ย ข้างบนนู้นพี่ปลาเก๋าค่ะ ไปไกลนู่นเลยนะคะน้องหนูซิงจ้ะ ดำๆนู้นแม่มะลิค่ะไกลๆเลย อุ้ยยังมีอีกค่ะท่านผู้ชมนู่นค่ะ ดำๆไปไหนมา ดำ ตัวนี้ชื่อดำๆนะจ๊ะดำ ตัวนี้ก็เพิ่งออกมาจากสวนค่ะท่านผู้ชม ดัง ดัง ไม่เห็นหยังหื ไม่เล่นกับแมวบ่ลูก <laughs> ตัวนี้ชื่อด่างนะคะชอบวิ่งไล่หยอกน้องแมว แล้วพอนั่นน้องแมวก็ตบเราร้องเองน่าสงสารมากเลยค่ะ เดี๋ยว เดินเล่นแล้ว <laughs> ถ้าเป็นหมาบาง บางตัวนะคะน้องเห็นแมวไม่ได้ก็จะไล่แมวนะคะกัดแต่นี้ไม่ไม่กัดค่ะท่านผู้ชม แม่พรเลยสบายใจได้เพราะเพราะด่างกับน้องครีมเขาไม่ไม่กัดน้องแมวจ้ะ เขาเคยเล่นกันตั้งแต่เล็กๆค่ะ น้องหอย เดี๋ยวแม่จะไปทำงานแล้วนะลูกนะหอยจี น้องหอยจีหมอบอยู่ ไม่ไม่เข้าบ้านลูกหืม มาแล้ว อันนี้ก็ลูกของแม่พรอีกคนนึงนะคะ ทำอะไรลูก หืมมาแม่เข้าบ้านเร็ว มาลูกมาเดี๋ยววันไหนแม่หยุดก่อนแม่จะพาไปเล่นในสวนลูก นี่แม่เข้าไปไม่ได้จ้ะลูกเพราะว่าแม่ก็ ทำเวลาด้วยลูกเอ้ย <laughs> เช้ามาก็รีบถ่ายนะคะ คลิปอาจจะไม่ ไม่สวยงามเท่าไหร่ภาพไม่ชัดแม่พรก็กราบขออภัยด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่รับชมค่ะ แม่พรเตรียมตัวทำงานก่อนนะคะ สวัสดีจ้าอุ้ย ก่อนที่จะจะไปแต่งตัว <laughs> ถ่ายรูปอีกก่อน <laughs> ดูดิ เดินมาหาแม่พรแม่พรก็เลยถ่ายน้องอีกค่ะ ไม่ไงลูกอยากออกกล้องกันอีกเหรอ อืมลูกๆแม่น่ารักจังเลย ชอบถ่ายค่ะชอบถ่ายรูปเวลาแม่พรพาไปถ่ายก็เดินตามกันเป็นแถวเลย พี่พารวยก็มาด้วย ถ่ายอีกสักหน่อยก่อนนะคะท่านผู้ชม <laughs> ดูดิ พากันนั่งเล่นช่วงเช้าอากาศยังเย็นน้องๆก็เลย สบายค่ะ นะคะเลยเดินเล่นกันได้สบายหน่อย พอสายๆมาก็จะหลบอยู่กันคนละมุมแล้วค่ะ <laughs> พี่พารวยอย่าเข้าไปฝั่งโน้นนะลูกดูมดน่ะนะมดมดมดแดงน่ะนะอย่าเข้าไปลูก นั่งกัน สบายๆเลยค่ะเช้า ส่วนฝั่งนู้นแม่พรไม่ได้พาไป <laughs> น้องๆอยากไปแต่แม่พรไม่ได้พาไปค่ะ พี่เจอรี่ก็มาแล้ว ไกลๆนั่นแม่มะลินะคะน่ะ หนูจ๋าแค่นี้ก่อนนะลูกนะแม่จะไปทำงานแล้วจ้า เดี๋ยวแม่ไปทำงานสายนะเดี๋ยวไม่มีเงินซื้ออาหารให้กินนะลูกนะ ดูเดินมารวมกันแล้ว ไม่อยากให้แม่พรเลิกถ่าย <laughs> ดูค่ะท่านผู้ชม ไงลูกหนูอยากถ่ายอีกเหรอแม่จะไปทำงานแล้วนะเดี๋ยวสายแม่แล้วลูก อืม จ้าจ้าแค่นี้ละ แค่นี้ก่อนลูกเดี๋ยววันหลังเราค่อยถ่ายใหม่เดี๋ยวแม่หยุดงานก่อน กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ฝากรับชมติดตามคลิปต่อไปของน้องๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ